สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าค่ะ ยังอยู่นะอมราอยู่ค่ะพี่น้อง มาหยามโต่งกันค่ะเมื่อกี้นี่ โอ้ยขนาวคักแท้มาพี่ พี่มาอุ้ยมะนาว เล่นน้ำจิกนาว
สบายดีป้าลุง
เอา เอา
สบายดีป้าลุง
หนาวคักพี่น้องเอ้ย ยังไม่ทันได้ไปใส่กันเอา
อ๋อ
คือว่าภาพนั่นน่ะ
มันเป็นน้ำสันบ่
โบ
เด้อฉันสิโทรมา
เป็นน้ำแสง
สบายดีจ้ะพี่น้องยังใส่ชุดเก่าอยู่เลย ยังไม่กลับอีกเลย
<laughs> เอาไม่เห็นจังหวะนี้
ยั่วไผล่ะ
ลมโชยมา พาวใจฉัน พัดแบมแบมไม้กระจุยกระจาย
กระจุยกระจาย
ต่อนะแม่
ยังไม่ได้
ผัดขึ้นอีกเลย
สบายดีป้าลุง
ป้าก็ได้นอนไหลไม่
เด็กน้อยจะสั้น
ใหญ่ครับ
งัวกัด
ยกยกเยกเยกพี่น้องฮะ
โอ้
งัวกัด
งัวกัดป่ายมันบองแต่มันหัก อยู่ข้างนอกนะ
อี มันมีเพียได้นี่นะ
เอาไป
มันมีเพี้ยก็เอาไปกินกับก้อยป่า
เอี่ย งอันนั้น
อย่าไปเซอ
เมื่อ
โอ้ยเสียลงมาเป็น
โอ้
อุ้ย
สวยนะฮะนะ
ย
ลูกเต้าเด้าดากหนาวแล้วพี่น้อง
ลูกตาดักนะ
เอาไม่มัน
เจ้าค่ะ
คือมาวืบว่าบวืบว่าอยู่ในค่ำเลยก็ได้
เมื่อนะ
ทำไมมืดจัง
บ่ เดี๋ยวเปลี่ยนมุมกันเลยพี่น้องเอ้ย
มันโพดได้จริงนะนี่ยังกระดักกระเดี่ย
โคตรโพเลยได้มังโม่มังแต่งเลยนะฮะ
ก็สวยกันยังก็สั่งแล้วบริมีเจ้าค่ะ
อยู่ป่าอยู่ดงค่ะพี่น้องมาถ่าย
ลมโชยมา
ใครอยากสร้างก็สร้างก็
เหม็นหึมหึม
ลมบ่ช่วยกะเหม็นเฮ้ยขนาดนั้นนะครับเมื่อกี้นั่นน่ะ
ลมโชยมาเหม็นหึมหึม
มันหนาวบ่เห็น
เอามันโหด
มันโหดเปิดบ่เฮ้ย
เอามันคือโหด
ฮีโหด
นี่จะได้จังโหด
เอาแต่ก้ามาลูกยอดมันนี่คือมาลูกโหดไปเอาอย่างมาใส่เธอ
ก็เดี๋ยวว่ามันปั้นขึ้นหน้าหนาวนี่มันปั้นขึ้นซ้ำสมห่อละเช้าผมว่าแม่นติ หนาวจะได้น้ำกับพระท่านได้อาบอยู่อันนี้ก็จะเป็นมาบังได้เนาะบังความสวยฉันอยู่
จะสวยกันยังคนสร้างกับบริมีนะคะ ตึงตึงตึง
มันทำอะไรวะ
เปิดคอนเสิร์ต
มาม่วนน้ำกันไงคะสู่บรรยากาศสดชื่นสดชื่นเจ้าค่
เปิดคอนเสิร์ต
ฉันลืมว่าฉันไม่ได้ใส่อะไร
ะ เนี่ย
อย่ามาเปิดของฉัน
กระเป๋าแบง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 
อย่าได้ฉันถอดออกเบิร์ดได้นี่
อ่ะ เธอทำไมอมกหม่ำมาน้ำล่ะ
เป็นตัวที่ตัวแก่ผ้าน้ำกลางเว้นเฮ็ดอะไรเนาะ
ยังผ้านำกันเวน
ฟ้าน้ำลงมา
ผ้าน้ำกลางเว้น
ผ้านำ
แข่งเว้น เออ
โอ้ยเขามานำมันกระดำแต่ตอนฝนตกหมดเลยมันสิมานำยังฝนเช้าเลยเป็นบ้าบอกสิควงยังกระดอกกระเดียแต่
เนาะ โอ้ย
จะเหยียบซะไอโฟน8ฉันนะ
ถ้าเก่าไอโฟน10ที่ล่ะ
ไม่เสีย12 13โอ้
เอาอะไรแม่ดนตรี
ไม่ยามตรงเจ้าค่ะไม่ยาม
เอาเดี๋ยวเอานะแม่โดนตีนะ
ถ้ายามตรง
เอาโดนตีไหม
พยายามต้งก็ต้องมายามต้งอำมาลาเท่านั้นนะคะจังได้กินนะคะ
โอ้ยตบไปเต็งได้
กองอีตูบ
เอาละ ก็อีตุ๊บต้องเห็นจังซี่จังซี่
ม่วนอยู่บ่พี่น้องเอ้ย จักมาเฮ็ดอิหยังกัน
พี่บ้าพี่บอกก็พี่บ้านะคะ บริเต็มบาท
ก่อนสิเมื่อน่ะไปอาบน้ำก็เด้อบัดเมื่อแล้วก็บ่อาบน้ำนะเธอนั่น
แม่น
คันเมื่อค่ำเมื่อแล้วก็บ่อาบน้ำได้
ว่าคนบ้า
ก่อนสิเมื่อเราไปอาบน้ำน้องอำลาแฮมแล้วซะก่อน
เนาะ
โอ้ยหล่นรั่วอยู่ไม่สิเข้าจังหวะอิหยัง
เอา มันเปียกมันจืดนะพี่นายจะสิพากันไปอาบน้ำอยู่ เวลาเอ้ย เกียบพ่อนางกระมาเนี่ย บอกว่าเวลา ผมมีเบียร์ก็อดมาเล่นอยู่นี่นะคะ
คอยอายหลายปีบ่เห็นมีข่าวข่าวส่งมา ลืมแล้วว่าคำเว้าจา ลืมแล้วว่าคำเว้าจาลืมสัญญาที่เคยสาบานเพียงเก่าเดียวเคยปานลืมหน้าสวนปากเป็นหอยปู โอ้
เอาดีๆเฮ็ดดีๆ
กูกำลังไปอยู่กัน
นั่นนะ กูนั่งข้างๆกันสักกูนั่ง
เพิ่นไปจากนั่ง
เอามันหิวไปได้เลย
อันนี้รอเวลาให้ป่าลงแล้วก็สิพยายามอีกรอบนะคะพี่น้องคะ
กูได้สัก
ไล่ป่าลงซื่อๆนี่แหละ
อ่ะกูนั่งใส่
ลืมบ้านให้ซานเคยอยู่
ฉันเคยอยู่
ลืมบ้านให้ซานเคยอยู่
ลืมบ้านที่ฉันเคยอยู่
เริ่มหมู่คู่ที่เคยอยู่ร่วมกันปากเสียงลำลองเป็นคำน้องนาละแม่นน้องสาวหักได้ยินจะเด้อตรงเป้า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 แม่นนาละแม่นต่อมาสนใจสัญญา
มันถึกอยู่มันสุกุตบนะ
กูห้องบ่ถือจังหวะหรือมึงตบบ่ถือขี้บ่ห้องอะไร
เฮ้ย คนเดียวที่รู้มันคือเฮา
เนาะ
มันนั่งสบาย
นั่งตบอยู่
นั่งสบาย
หมู่ละแหกปากอยู่
มาตัวกูก็หาจังหวะใส่อยู่
เสียงหอยไปนะรอคอยอายุมาฟังเสียงนกเขาอีตู อีตูอีตูอีตูไอ้ขันผู้อยู่โทยามาต้องขอทำใจมัน รอมันรอเป็นดาวมากได้เลยจะเด้อตรงเฝ้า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 ไอ้อันนาลามันต่อมาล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 าพี่ไทยนะ ลาลาลาพี่ไทยนะต้องกลับกันมาน้องน้อ
ไม่ตกย้อน
ย โนสูตีมันนะ
<laughs>
น่ามึงใจตรงกันกับกูเลยตีมันนะ
เอา กูก็ตบบ่ถึกจังหวะกูก็ไปแล้วนะ
เฮ้ย ถ้าจะหอดเวลาของเฮา
เวลาไหนอีกล่ะ
ลงหนอง
จัดไป วันนี้เราจะมีการแกล้งกันเกิดขึ้นอุ้ยเดี๋ยวเขาบอกก่อนมันก็หูโตแล้ววะมันหูมันโง่
ตึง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 ตะ
ไม่ใช่แล้วเล่นบนใดกัน เจ็บปากมัน จ้อยแต่แห้งกันจ้อย
กูนะ
จ้อยแต่แห้งมาเล่นในบทจะจ้อย
อ่ะแห่ก่อนตู้เพิ่นเขาตีอะไรซะเฮ้ย
จ้อยก็เฮ็ดได้เนาะ ถึงบทจ้อยก็ต้องจอยสิไปอ้วนแม่มันยังผู้ใดสั่งมาสิเงิดขึ้นว่าจอยบ่ได้ยานมันยันกัน
ขึ้นจนอืดบ่ได้ยาน
ผู้ใดว่าฉันจอยก็ว่าไป
เบาหวานขึ้น800บ่ได้วัน
ว่า บ้าบ่ได้มีเบาหวานแค่เบาวงนะคะพี่น้องเอ๋ยอันนี้บ่ได้เป็นโรคเบาหวานนะคะ
นางบ่มีเบาหวานค่ะนางไป
เจสีเป็นเบาวงค่ะน้ำหนักเหลือ48ค่ะ
นางบอกนางไปแตบกับหมอเลยนะหมอบอกว่าฉันบ่ได้มีเบาหวานด้วยเธอเพิ่นว่า
ฉันเป็นเบาจืด
ฉันบ่ได้มีธาตุน้ำตาลนางว่า
มิตรธาตุอย่าง
แม่มีอย่างโทรศัพท์จับ โทรศัพท์ เปิดและ
เปิดแล้วค่ะ
เอาพี่ดาบมาก่อน
เปิดแล้วจำแล้วนั่นน่ะ
คุยแล้วพาเธอคุย
ตามคณะได้ไหม
ใช้อะไรจะเป็นควายเป็นไหม
เธอแล้วเป็นควาย
ควายเล่มหญ้าสิ ป่าเอ้ยลงเด้อพากันลงลีที่ใครพยายามเอา จบปะวะ อุ๊ย
ฮะ สุขใจ
น้องโตลุ่มน่ะเป็นน้องผู้ใดเป็นตาสีใหญ่และกะสิบ่มีเพลง แม่นบ่
มีแต่ว่า
อำมาลา ตัวน้องตัวนามันคือสิบ่มีปลิง น้องตัวเทิงปิงมันคือสิลาย
บ่ม
ตัวลุ่มมันคือสิบ่มีปลิงเฮาพากันลงไปเล่นนำน้องลุมกันเถอะเด้อ
ี
เอา ก็เลิกบิน
มันมีปีก อันนี้ก็มีปีก
ไม่แคร์เราห้ามเข้าลงมันก็หยุ่มมันเลยตัวเทิงเหรอ เปิดเทินเวลาเอ้ยแหล่นไวๆ
ถ้าไก่สอง
เวลาเอ้ยแหล่นไวๆที่ให้ผู้ข้าเต้นปีครึ่งบ่ เย็นจนหนาวอะไรเดี๋ยวนี้นั่น
สุขใจ
ซุกตายห่าเนี่ยซุกแต่เธอนั่นแหละเรื่องของเธอนี่ แค่นี้ว่า
อันเดิน
เห็นปะ จะเป็นมันเงียบ ไปโซ่เกลื่อนโอ้ย
ไปไหมอำลา
แล้วเป็นยังต้องไปโซ่แผ่นเกลื่อนให้เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
อ้าว เดินแบบก็ต้องไปใกล้ๆแต่ว่า
โซ่เกลื่อนนะคะ
เออ
จบค่ะ
อ่ะจบแล้วเหรอ
จบแล้วค่ะ
เป็นยัง
ทำอะไรก็ไปยามโต่งแต่ว่าเนาะมายามโต่ง ทำไม เอาเฮ้ย เอา
แค่นี้
คือไม่เห็นกูแล้วนี่บะ
เอา
ฮะ
กูบ่ได้แยกเด้อเฮ็ดโลด เอาโลดเอาโลด
เอา
กูเสียเอามาลาตอนนี้
เอาอย่ามึงให้กูตั้งตัวแน่มึงจะตบเอาตบ
ก้อยเนาะ
เอามาโลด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 
เอาโอ้
ตายแล้วหันแล้ว
กูจะมันคักๆมันกันนะ
ตายแล้วหันแล้ว
สามเครื่องแล้วค่ะ เตต้องหันสามเครื่อง
ไปนะฉันจะไปนะ
ขอ ภาพนะ ไม่นะ
ไปพยายามกันพยายามมาเลยปะ ก็ยังกันขาฉันไม่เป็นปิ่งนะคะ
มันลีน มันลีน
กอด
แตด โอ้ยพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็จะไว้ซ้ำนี่เลยนะคะมาบ้าๆบอกกันอยู่กลางทุ่งกลางท่าค่ะ
ไปยืนนะได้บนลีนไม่ได้กัดได้ตอด บ้าเบิดมือค่ะมื้อนี้นะมือบ้าค่ะเพราะว่าวันหยังมื้อนี้นะ
ป้าเบิ้ลมือค่ะคุณ
วันอย่างวันกินข้าวสากแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปผีกินข้าวสากซ้ำ
เอา
บ่เฮ็ดย้อนบ่เฮ็ดเป็นหยังเขาเจ้าบ่ให้ถ่ายพี่น้อง ก็เลยบ่ได้หยัง
มาถ่ายขึ้นมาถ่ายเลยมาถ่ายอยู่ตรง
ก็เลยมาถ่ายอยู่ทุ่งค่ะ
วันนี้วันศีลเราก็จะป่วงนะคะ
สิกินข้าวสากก็บ่ได้กิน
บ่ได้กินค่ะฉันอุตส่าห์ซื้ออาหารทะเลมาไว้ให้นางอย่างดี
ก็บ่ได้กิน
ก็เลยบ่ได้กินค่ะก็เลยไปตำกินกันในเทิงเนาะ
ตอนนี้ก่อนเนาะวางแผนเนาะเอาวิวดีๆ
วางแผนกันว่าเอาวิรุดีค่ะแล้วฉันก็สิเฮ็ดอันข้าวสากไปให้เด้อเธออำลาไปเธอบ่เคยได้กินอันอาหารทะเลสิ
คนนำ
ฉันจะเอาอาหารทะเลไปให้เธอกินว่าจ้ะ
ฝนนำรถ
ฝนนำลงมาค่ะพี่น้องเอ้ยแผนน่ะก็ล้มเลิก
ฝนฟ้ากระหน่ำท้องฟ้ากระคำรามมันน่ากลัว
ก็เลยบ่ได้อีหยังอีกค่ะ
แม่นหลายคนก็สิรอคำถามคำตอบคอมเมนต์นะคะพ้นผ่าอากาศบ่อำนวยก็คือว่าแล้วก็ต้องได้ปิดนะพี่น้องปิดสัญญอกสัญญาณก็ค่ะ
โอ้ แม่น เมื่อคืนนี่ก็บ่ทันได้ตอบเลยค่ะเพราะว่าฝนมันตกไอ้
คอมเมนต์แล้วหลายๆเด้อเอ่ย
บ่ได้ไลน์ดอกว่าเอา
คอมเมนต์แล้วบ่แม่นสิ
ไลน์
เกือบเศร้าผู้บอก
ไลน์บ่ไลน์ฉันก็ตอบเบิร์ดค่ะฉันบ่เคยอ่านว่าบ่ตอบค่ะ
เก่ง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 จ้ะค่ะ
หน่อยก็ของฉันหาหนึ่ง
ฉันก็มันหน่อยอยู่แล้ว
ไปพี่น้องสิได้หามเจ๊เจี๊ยบลงไปอาบน้ำซะก่อนนะคะบาดนี้เพราะว่านางเป็นคนบ่ค่อยอาบน้ำนะคะเมื่อเฮือนนั่งขี้ข้านโยกน้ำก๊อกอาบ
จ้า ขึ้นไปปักซองมาค่ะวันเนี้ย
ไปละพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะมาเบิ่งพี่บ้าพี่บอจ้า
ขอบคุณหลายๆนะจ้าขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ